ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ ลำปาง ลำปาง สวัสดีครับวันนี้ลุงแดงได้รับเกียรติมาเป็นวิทยากรที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการผู้สูงอายุจังหวัดลำปางซึ่งได้รับเกียรติจากท่านผอ.พิรยาและก็ได้มาเจอกับวิทยากรอีกท่านหนึ่งและก็ผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้ด้วยรู้สึกมีพลังมากๆลุงแดงจะมาปลุกพลังให้กับผู้ที่เป็นแกนนำในการที่จะ ไปสร้างเครือข่ายในการดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดลำปางเรามาฟังจากท่านผู้อำนวยการท่านวิทยากรและผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ว่าเรามีโครงการจะทำอะไรดีๆที่ลำปางกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิรยานพรัตน์ค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดลำปางค่ะ วันนี้ได้เชิญท้องถิ่นนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อย อบต หนึ่งร้อย ท้องถิ่น แล้วก็ผู้นำที่เป็นผู้สูงอายุในชุมชนอีก หนึ่งร้อย ท่านเช่นกันค่ะ มาร่วมกันขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนางานด้านผู้สูงอายุ ซึ่งจะทำให้เกิดเป็นภาพรวม แล้วก็ขยับไปด้วยกันพร้อมๆกัน เพราะว่าจากที่เราเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว แล้วลำปางมีผู้สูงอายุมากอันดับหนึ่งของประเทศแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำเราควรจะขับเคลื่อนงานด้านผู้สูงอายุไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มาทำความเข้าใจว่าในขณะที่เราเป็นสังคมลำปางเนี่ยเป็นสังคมผู้สูงอายุ ยี่สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เพราะอะไรเราถึงมีผู้สูงอายุมาก เพราะอะไรเราถึงมีผู้สูงอายุที่มีศักยภาพ วันนี้ก็เลยเชิญทั้งท้องถิ่น เชิญทั้ง คุณตาคุณยายที่เป็นผู้นำชุมชนอยู่อะค่ะ มาร่วมกันพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แล้วก็รับทราบนโยบายเพื่อที่จะขับเคลื่อนไปด้วยกันให้เป็นพลัง อย่างที่คุณ คุณลุงแดงพูดว่าเป็นนครลำปางเมืองแห่งความสุขค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสมศักดิ์กาทองนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับทางท่านผู้อำนวยการนะครับท่านผอ.พีรยานะครับนพรัตน์นะครับที่ได้เรียนเชิญทางพวกผมนะครับแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าวันนี้มาแล้วเราได้เห็นพลังนะครับพลังของหน่วยงานพลังของกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่เราจะพร้อมที่จะขับเคลื่อนด้วยกันโดยเฉพาะทางผมก็จะเน้นในส่วนของการสืบสานหรือสืบทอดคลังพวกภูมิปัญญาต่างๆของผู้สูงอายุนะครับที่เราจะหาคนมาร่วมทำงานร่วมกันนะครับหลายๆหน่วยงานนะครับเราไม่ได้ทำงานคนเดียวฉะนั้นวันนี้นะครับถือว่าเป็นโอกาสดีมากนะครับต้องขอบคุณทางทุกหน่วยงานนะครับรวมทั้งทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติได้มาในวันนี้ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อสันติพงศ์นะครับศิลปสมบูรณ์นะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริการสาธารณสุขนะครับ เทศบาลตำบลลำปางหลวงนะครับ ในนามของผู้รับการอบรมนะครับ ที่เป็นท้องถิ่นนะครับ ได้รับเชิญจากศูนย์เพื่อมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมได้วันนี้นะครับ เรื่องของแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายนะครับ ของเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ วันนี้นะครับเรารู้สึกดีใจนะครับที่เห็นอีกหลายท้องถิ่นแม้กระทั่งหลายชมรมผู้สูงอายุเองที่ได้ขับเคลื่อนงานกันนะครับ วันนี้จะเป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่เราเริ่มต้นมารวมกันและขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะครับ เหมือนที่ลุงแดงบอกครับ นครลำปางนครแห่งความสุขครับ
ครับและนี่ก็คือเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะดูแลผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสมกับที่ลำปางเป็นนครแห่งความสุขโปรดติดตามผลงานกันนะครับพี่น้องชาวไทยครับ ผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุ ลำปาง ลำปาง